หลุดเลย
หลุดบ่
ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ โอ้โห ทุลักทุเล ด่วนนะครับ stormbait นะครับ stormbait ครับ ไม่เห็นตอนกัดนะครับ ทุลักทุเลครับ ชะโดครับ stormbait นะครับ แบบสามใบพัดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เอาขึ้นไงครับเนี่ย เฮ้ย เลื่อน โอ้โห ไซส์ 3ครับตัวนี้ ได้แบบทุลักทุเลนะครับ ฝายนาดีนะครับ บ้านนาดี ตำบลนาดีนะครับ โอ้โห ทุลักทุเลครับ ไม่รู้ว่าถ่ายทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกด stormbait นะครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณ 3 โลนะครับตัวนี้ กัด stormbait นะครับ สีเขียวสามใบพัดนะครับ เสียงดังแรงๆนะครับ ชะโดชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดปลาก่อนนะครับ เราจะปล่อยมันไปนะครับตัวนี้ ไม่ต้องดิ้นหรอก ครับ ขอบคุณนายแบบนะครับ นี่ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ นายแบบของเรานะครับ เราจะปล่อยนายแบบไปแล้วนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ปีหน้าเราก็จะมาตกมันอีกนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้ว